เพราะว่าอิวอ่ะไม่ได้เงินนะครับ อิวคืนเงินเข้าไปหมดแล้ว แต่รู้อะไรอีกป่ะ อิวจะเล่นให้ทุกคนดูฟรีครับห้าแสนห้าหมื่นบาท อะไรเนี่ย เอาไปมันไม่ได้มีค่ากับผม
ไม่ผมก็ตื้นตันใจด้วยแล้วก็
ตื้นตันใจ
ไม่มันอึดอัดที่พูดออกไป
อึดอัด มันอึดอัดที่พูดออกไปนี่อึดอัดใช่ไหม
เป็นประเด็นฉ่ำๆกันอีกแล้วล่ะค่ะคุณผู้ชมสำหรับนักร้องหนุ่มอิลสลิกนะคะล่าสุดก็มีปัญหาเรื่องค่าตัวกับผู้จัดคอนเสิร์ตที่จังหวัดนครปฐมก็ทำให้นักร้องหนุ่มเนี่ยไม่พอใจขึ้นไปร้องเพลงอยู่ไม่กี่เพลงแล้วก็โวยผู้จัดค่ะบอกว่าไม่ได้เงินนะแล้วก็รู้อะไรอีกไหมผมได้คืนเงินเขาไปหมดแล้วและอิวก็จะเล่นให้ทุกคนดูฟรี ห้าแสนห้าหมื่น บาทเอาไปมันไม่ได้มีค่ากับผมผมไม่เอาเงิน ห้าแสนห้าหมื่น บาทในวันนี้แล้วก็โชว์ใบโอนเงินคืนให้ดูบนเวทีเลยค่ะในขณะที่ฝั่งผู้จัดงานก็เดือดสุดๆขึ้นเวทีแฉว่าจริงๆเนี่ยจ้างไป แปดแสน กว่าบาทแต่นักร้องหนุ่มเนี่ยกลับบอกว่า ห้าแสนห้าหมื่น บาทแถมมีการคิดค่ารถเพิ่มอีก ห้าหมื่น บาทแต่พอเห็นคนเยอะก็ขอคิดเพิ่มอีก หนึ่งแสน ล่าสุดค่ะบาสซึ่งเป็นผู้จัดงานก็มาออกรายการโหนกระแสและบอกว่าตนเนี่ยเป็นแฟนเพลงของอิลสลิกเคยร่วมงานกับเขามาหกครั้งครั้งนี้เป็นครั้งที่หกที่ผ่านมาเวลาคุยกันดีลงานกันเนี่ยมันก็มีเรื่องแบบนี้ตลอดเจอปัญหามาตลอดแต่ก็ช่วยกันเคลียร์จนลุล่วงมาได้ครั้งนี้เราก็ติดต่องานผ่านลิลลี่เหมือนเดิมเหมือนทุกครั้งเลยอยากให้เขามาเล่นคอนเสิร์ตที่นครปฐมบาสบอกว่าอิลสลิกไม่ใช่คนที่รับงานคอนเสิร์ตง่ายๆการที่ตนดีลงานได้แต่ละครั้งก็ทำให้ตนเนี่ยรู้สึกภูมิใจจริงๆแต่ทุกครั้งที่มันมีปัญหาเกิดขึ้นคืออิลสลิกกับลิลลี่เนี่ยเขาทะเลาะกันเองก็จะงองแงไม่มาเล่น ขณะที่ลิลลี่ก็เคลียร์ความสัมพันธ์บอกว่าตนเนี่ยเป็นแฟนเก่านะเป็นแฟนเก่าของอิลสลิกปัจจุบันไม่ได้มีความสัมพันธ์อะไรกับเขาแล้วไม่ใช่ผู้จัดการส่วนตัวด้วยแต่ก็ยังร่วมงานกันได้ยังไปขึ้นร้องเพลงกับเขาเวลาที่มีคนติดต่องานผ่านลิลลี่ก็จะส่งต่อให้เขาไม่ได้มีปัญหาอะไรซึ่งบาสเองก็เล่าบอกว่าได้ตกลงว่าจ้างอิลสลิกในราคา ห้าแสนห้าหมื่น บาทที่นครปฐมหนึ่งงานที่โคราชอีกหนึ่งงานแล้วก็จ่ายเพิ่มเติมให้อีก ห้าหมื่น เพื่อเป็นค่าพาหนะเดินทาง ซึ่งปัญหาเนี่ยเริ่มต้นขึ้นเมื่อในช่วงเช้าของวันงานศิลปินเขาไม่ยอมมาตามนัดในการ sound check เพราะว่าทะเลาะกับลิลลี่อยู่เราก็ต้องการให้ทุกอย่างไปไปตามแผนเพราะว่าการ sound check เป็นเรื่องสำคัญสำหรับการแสดงสดแต่พอศิลปินไม่มามันก็ทำให้เรากังวลว่างานจะเป็นไปตามที่ตกลงกันหรือเปล่าบาสก็โทรไปคุยกับลิลลี่จนได้ข้อสรุปว่าเดี๋ยวช่วงบ่ายเนี่ยอิวเขาก็จะมา sound check นะปรากฏว่าช่วงบ่ายที่เขาเข้ามาอิลสลิกก็มาพร้อมทีมงานพอมาถึงเนี่ยทีม sound ของอิวเดินลงมาบอกว่าไม่เอาแล้วกูไม่ทำแล้วกูไม่เอาเงินก็ได้ฝ่ายอิวก็ด่ากราดหยาบคายเลยขึ้นรถกลับโรงแรมบอกว่าจะไล่ไปแล้วก็ไม่เล่นแล้วจะเก็บของแล้ว บาสก็รีบโทรหาลิลลี่ว่าจะเอายังไงดี ลิลลี่บอกว่าเดี๋ยวขอแก้ปัญหาให้ก่อน ให้บาสเนี่ยเตรียมทีมงานไว้ standby เดี๋ยวสักห้าโมงเย็นเนี่ยจะเข้ามาอีกรอบหนึ่ง ซึ่งห้าโมงเย็นเป็นเวลาที่ประตูก็เปิดให้คนเข้างานกันแล้วด้วยพอถึงห้าโมงทีมงานของอิวก็ยังไม่มาอีก โทรตามคนนั้นคนนี้ คนมารอหน้างานเนี่ยเยอะ โทรหาลิลลี่ว่าเอาไงดีจะยกเลิกหรือว่าจะเล่น ลิลลี่ก็บอกให้รอ รอจนถึงหกโมงเย็น ทีม sound เขาก็มาที่งาน ตอนเวลาประมาณหนึ่งทุ่มเขาบอกว่าการ์ดของอิวเนี่ยมาแล้ว แปลว่าอิวก็จะเข้ามาแล้ว ตนก็รีบเคลียร์เวทีให้เลย ไม่ให้มีใครไปวุ่น ให้เขาทำงาน แต่ไม่นานก็มีสายโทรศัพท์โทรมาบอกให้การ์ดกลับไป อิวไม่มาที่งาน แล้วก็บอกว่าจะไม่เล่นระหว่างที่อิวยังไม่เข้ามา sound check คนดูก็จะเข้างานไม่ได้ ก็ทำให้ผู้จัดเนี่ยเปิดประตูไม่ได้ คนดูก็รออยู่หน้างานเนี่ยเยอะมากคุณผู้ชมเกือบพันคนแล้ว เริ่มตะโกนด่ากันไม่หยุด เราก็ถามไปที่ลิลลี่ สุดท้ายค่ะ เขาบอกว่าเขาจะมาเล่นให้ แต่จากที่ตกลงกันไว้ สี่ทุ่มครึ่งก็จะมาขึ้นเลย สองทุ่มครึ่ง แล้วก็จะไม่เอาเงิน เพราะอิวไปร้านสะดวกซื้อแล้วเจอแฟนคลับ แฟนคลับมาบอกว่ามาจากชลบุรีเลยนะ ตั้งใจจะมาดูงานที่นครปฐม อิวก็เลยขึ้นเวทีไปตอนสองทุ่มครึ่ง แต่พอขึ้นไปแล้วเนี่ยกลับไปพูดว่าที่มาวันนี้ผู้จัดงานมีปัญหา แต่กูเนี่ยคือหมาป่า กูคืออิลสลิก กูจะเล่นฟรีไม่เอาเงิน เปิดสลิปโอนเงินคืนให้ดูเลย ห้าแสนห้าหมื่น บาท อิลสลิกจะไม่เอาเงินจะเล่นฟรีเพื่อแฟนเพลง และบอกว่าหากเสียงหรือระบบบนเวทีมีปัญหาเนี่ยก็ไม่เกี่ยวข้องกับตนเองแล้ว เพราะว่าไม่ใช่ทีมงานของตน พออิลสลิกพูดแบบนั้นค่ะ ทางด้านของบาสเองก็บอกว่าคนก็มาด่าบาสเละเทะเลยนะ สิ่งที่อึดอัดที่สุดคือศิลปินที่เรารัก ศิลปินที่เราชื่นชม เขาไปขึ้นบนเวทีไปพูดให้ตัวเองดูดี แต่ปล่อยให้คนมาด่าตนก็โกรธจนตัวสั่น จึงตัดสินใจเดินขึ้นเวทีแล้วก็ไปแฉทุกอย่าง ซึ่งเล่ามาถึงตรงนี้ค่ะ ทางด้านของบาสเองก็มีการเปิดคลิปเหตุการณ์ให้ดู บาสถึงกับปล่อยโฮในรายการเลยนะ และบอกว่าตนเนี่ยอึดอัดมาก ทั้งโกรธทั้งผิดหวังที่ศิลปินที่เราชื่นชมมาตลอดเนี่ยเขามาทำกับเราแบบนี้ได้ยังไง
ไม่ผมก็ตื้นตันใจด้วยแล้วก็
ตื้นตันใจ
ให้มันอึดอัดที่ผมพูดออกไป
อึดอัด มันอึดอัดที่พูดออกไปนี่อึดอัดใช่ไหม มันตื้นมันมันตื้อ อืมอืมขอขอกระดาษทิชชู่
คือผม ผมเก็บ เก็บมาแบบ ทั้งวันเลยครับ ทั้งข้างหลังเวทีทั้งทุกคนมันมันกดดันมาที่ผมหมด
อืมอืมอืม
แล้วผมไม่ได้ความแน่นอนอะไรเงี้ย
ครับ
แต่ยิ่งคนที่ผมรักอะศิลปินที่ผมชอบที่ผมจัดให้ แม่งขึ้นไป ขึ้นไปด่าผมอะ
อืม
ขึ้นไปโจมตีผมเพื่อให้ เพื่อให้แฟนเพลงมันมาเข้าใจว่า กูมาเล่นเนี่ยฟรีผู้จัดแม่งไม่ดูแลกูไม่เตรียมพร้อมเลยทั้งทั้งที่ผมอ่ะก็เป็นแฟนเพลงเขาจัดให้เขาโดยแบบ ไม่ได้หวังเงินเลยแค่หวังแค่เออ
ขาดทุนก็ไม่ว่า